คลิปนี้นะครับมาคลายความสงสัยว่าที่น้องเขาส่งภาพมาเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ MV14 ซึ่งผมดูจากโครงสร้างตรงนี้นะครับที่ภาพนะครับผมเองจะไม่ดูป้ายนะครับผมเพราะว่าป้ายยุคนี้นะครับผมเจอมากับตัวเลยนะครับผมก็คือเอาป้ายแท้มาใส่รองเท้า mirror นะครับซึ่งผมจะจำในโครงสร้างของมันอย่างเช่นตัว MV12 13 14 และ GT1 G2 นะครับจะเป็นชุดพื้นโครงสร้างเดียวกันนะครับผมซึ่งอันเนี้ยจะมีซับหลังนะครับผมอยู่บนพื้นชั้นกลางนะครับผมแต่ถ้าเป็นของก๊อปนะครับหรือของ mirror นะครับไอตัวซับหลังเนี่ยจะอยู่ใต้พื้นชั้นกลางนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับซับหลังจะอยู่ใต้พื้นชั้นกลางเห็นไหมครับผม นี่พื้นชั้นกลางนะครับและคราวนี้ของแท้นะครับผมซับหลังเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้นี่ MV14 นะครับผม ผมมีทั้งตัวเวียดนามและตัวบอสเนียอีกตัวไม่แน่ใจว่ามีตัวจีนด้วยหรือเปล่านะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมพูดในของตัวท็อปนะครับแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปอย่างเช่นของตัว GT นะครับผม GT 2 ตัวนี้นะครับพื้นชั้นกลางนะครับผมดูนะครับ จะอยู่บนซับหลังเห็นไหมครับถ้าของแท้ถ้าของตัวท็อปนะครับตัวท็อปเป็นแบบนี้ ซับหลังนะครับจะอยู่บนพื้นชั้นกลางนะครับสีดำมองไม่เห็นหน่อยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับซับหลังสีดำจะอยู่บนพื้นชั้นกลางเห็นไหมครับผมส่วนตัวรองจะเป็นแบบนี้ แล้วตัวก๊อปปี้ก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับผมเข้าใจนะครับผมแล้วมันแยกยังไงล่ะตัวท็อปตัวรองนะครับอันนั้นค่อยว่าอีกทีนะครับผมเอากรณีเคสนี้ก่อนนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดไหนนะครับผมซ่อมได้ถั่วขอบคุณมากครับรองเท้าท่านกาวปีกาวเปิดให้นึกถึงกาวซ่อมตัดนายถั่วติดรองเท้าทุกชนิดนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของโซเชียลนะครับขอบคุณมากครับ